สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนัน วันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่สิบ นะครับสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปออกรัวๆเลยนะครับผม ผมเองก็ได้ไปหาอาจารย์มานะครับวันนี้ แล้วก็ไปเห็นคนที่ติดพนัน คนที่หมดจากพนันนะครับ วันนี้มีอยู่เจ็ดเคสนะครับ แล้วเคสที่หนักที่สุด ก็คือน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ติดพนันไฮโลนะครับ น้องเล่นพนันมาหกปีคือตั้งแต่พศสองห้าหกหนึ่ง จนถึงปัจจุบันนะครับ หมดไม่เยอะหรอกครับ แค่สิบล้านเอง บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟ เล่นไปได้ไงตั้งสิบล้านบาท นั่นแหละครับผมก็คิดเหมือนพวกคุณนั่นแหละ คือในตอนแรกอ่ะ น้องจะเข้าไปเล่นเกมยิงปลานะครับ เพราะน้องชอบ แต่เกมยิงปลาก็อย่างว่านะครับ ยิงไงตัวใหญ่มันก็ไม่ตายสักที ยิงตายแต่ตัวเล็กมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ มันก็เสียเงินทิ้งไปเปล่าๆทีนี้น้องก็ได้เข้าไปเจอไอ้ไฮโลนะครับในเว็บพนัน น้องก็เข้าไปเล่นนะครับ โดยน้องมีความคิดว่า มันก็แค่สองฝั่งเองสูงกับต่ำ ถ้าเราแทงไม่ถูกตานี้เราก็ทบไปเรื่อยๆนั่นแหละครับความคิดในตอนแรกของน้องอ่ะ มันเป็นผลนะครับ เล่นได้วันละสองสามหมื่นอ่ะ คุณว่าเยอะไหม โดยรวมก็ถือว่าเยอะนะครับ ทีนี้น้องได้วันละสามสี่หมื่นนี่ไม่พอใจนะครับ ก็อยากได้เยอะกว่าเก่า ทีนี้ก็เพิ่มการเดิมพันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็บวกมาวันละแสนสองแสนนะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ ในตอนนั้นในคุณภาพชีวิตของน้องดีมากอยากกินอะไรก็ได้กินพาแฟนไปเที่ยวนะครับ บ้านรถของตัวเองก็มีนะครับแล้วก็ได้เงินจากเว็บพนันอีกคุณเชื่อไหมว่าน้องหมดสิบล้านเนี่ย หนึ่งในเงินสิบล้านเนี่ยเป็นกำไรที่ตัวเองเล่นได้ประมาณหกล้านถึงเจ็ดล้านบาทนะครับ เงินสดของตัวเองมีไม่กี่แสนเองนะครับ และที่เหลือก็เป็นหนี้สิน ที่กู้เขามานะครับ ทั้งในระบบและนอกระบบอีกสองล้านกว่า รวมๆแล้วก็สิบล้านนะครับ ไอตอนที่น้องได้กำไรเนี่ย น้องไม่เคยคิดจะเอาเงินมาทำอย่างอื่นเลยนะครับ อย่างดีก็ ใช้จ่ายบางส่วนพาแฟนไปเที่ยวมันก็หมดไม่เยอะหรอกครับ ทองอะไรก็ไม่ได้ซื้อไว้นะครับ รถก็ไม่ได้ซื้อไว้ ก็ตัวเองมีอยู่แล้ว ทิ้งไว้ในบัญชีอย่างนั้นแหละครับ แล้วน้องก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้ไปสมัครไอ ไฮโลไทยนะครับที่เป็นรูปการ์ตูนเขย่า แล้วก็มีตัวคูณเด้งขึ้นไปขึ้นมาเห็นไหม นั่นแหละครับ ไอเกมนี้น้องก็บวกมาหลายแสนเหมือนกันนะครับ แต่คุณเชื่อไหมว่าวันที่น้องหมดเนี่ย คือเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนห้า น้องต้องจดจำไปจนวันตายนะครับ โดยที่น้องก็เข้าเล่นไฮโลปกตินี่แหละ แต่วันนั้นนะครับแทงต่ำออกสูงแทงสูงออกต่ำ โดยน้องก็ไม่ได้โต๊ดนะครับ คือทบไปเรื่อยๆแต่คุณเชื่อไหมว่าต่ำยาวเลย คุณเชื่อไหมบางทีแทงสูงหนักมากตานั้น แต่หกขึ้น ขึ้นหน้าแล้ว ลูกหกขึ้นแล้วแต่ปรากฏว่าเป็นหกสามเอี่ยวนะครับ สิบแต้ม หรือไม่ก็ออกสิบเอ็ดบ่อยมากน้องโมโหนะครับคิดในใจว่าอะไรมีสองฝั่งเรายังแทงไม่ถูกเลยเหรอ โดยรวมทุกคนก็จะมีความคิดอย่างนี้นะครับ ในตอนที่ตัวเองหัวร้อน แล้วเดือนห้านะครับเสียทุกวันวันละสองแสนสามแสนแล้วก็ประมาณกลางเดือนเสียหนักสุด หนึ่งล้านสี่แสนบาท แล้วก็เสียมาเรื่อยๆนะครับ คือ เดือนห้าทั้งเดือนนี่ ไม่มีบวกเลยนะครับ ฝากเวลาไหนโดนเวลานั้นนะครับ จนสิ้นเดือนนะครับ เงินในบัญชีของตัวเองเหลืออยู่สามหมื่นนะครับ เป็นไปได้นะครับทุกคน นี่แหละพิษของพนันออนไลน์นะครับจากสิบล้านนะครับ ยอดการฝากนี่ยาวมากนะครับ ถ้าขอ statement นี่ ห้าหน้ากระดาษพอหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โหยาวเยียดเลยนะครับน้องเล่าให้ผมฟังอ่ะ อาจารย์ของผมเนี่ยยังตกใจเลยนะครับ เงินสิบล้านบาทไม่ใช่น้อยๆเลย ผมเองก็พูดกับน้องตรงๆเลยนะครับว่าน้อง จะยังไม่สามารถเลิกพนันได้นะครับในช่วงนี้ แต่ถ้าน้องอยากเลิกจริงๆแล้วไม่อยากมาหาหมอก็ต้องหาคนที่เรารักนะครับคนที่เราไว้ใจที่สุดมาดูแลเรื่องเงินให้ ถ้าน้องไม่ทำตามน้องมีโอกาสกลับไปเล่น น้องมีโอกาสหมดตัวน้องมีโอกาสล้มละลายนะครับ เพราะพี่เคยพาใครเลิกพนันไฮโลมาหลายคนแล้ว เขาบอกว่าเขาเอาตัวเองอยู่ เขาสามารถจัดการตัวเองได้ แต่พอมีเงินเข้ามาในบัญชีเมื่อไหร่สุดท้ายก็ต้องหมดนะครับ การที่เรามาหาหมอ หมอเขาก็แนะนำให้เราเลิกให้เรา หากิจกรรมทำนะครับ แต่โดยรวมแล้วหมอไม่ได้ติดพนันนะครับ แต่พี่เองเนี่ยเคยติดพนันมาก่อน แล้วก็ พาใครหลายคนน่ะเลิกพนันได้มาก่อน พี่ก็จะรู้จิตใจของเขาเป็นอย่างดี คนที่ติดพนันส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหมดจากพนันใหม่ๆอ่ะจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นอย่างมาก จะเป็นคนดีคนหนึ่งแหละ แต่ถ้ามีเงินเข้ามาในบัญชีทุกอย่างจะเปลี่ยนไป อาการอยากได้ อาการโลภ แล้วอาการอยากเติมเล่นมันจะเข้ามาสิงอยู่ในใจทันทีเลย แล้วก็เติมเงินเขาไปเล่นแล้วก็หมดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ให้น้องนะครับ ให้คนอื่นที่เราไว้ใจมาจัดการเรื่องเงินให้ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เปลี่ยนความคิดของตัวเองเปลี่ยนโหมดของตัวเองให้ไปอยู่ในสายอาชีพให้ได้ ให้ไปอยู่ในสายงานให้ได้แล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับ ไม่นำมือของเราไปกดเลื่อนหา เปลี่ยนทุกอย่างให้หมด เปลี่ยนอิริยาบถให้หมดเคยเล่นเคยยืนเคยกิน ในครั้งก่อนเนี่ย เราทำอย่างไร แต่วันนี้เราแค่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้หมด สร้าง กำลังใจให้กับตัวเองสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปจนได้ แล้ววันหนึ่งถ้าเราทำได้ มีคนคอยจัดการให้เรา แล้วชีวิตเราดีขึ้นเราก็จะไม่ต้องมาหาหมออีกต่อไป หมอก็จะไม่มีความสำคัญกับเราแล้ว แต่สิ่งที่มีความสำคัญกับเราที่สุด นั่นก็คือความเป็นจริง ความเป็นจริงคือ เราดีขึ้น เราเริ่มมองเห็นแสงสว่าง เราไม่คิดถึงอนาคตเราไม่คิดถึงอดีตแต่เราเข้าใจเวลาของตัวเอง เราเข้าใจคุณภาพชีวิตของตัวเอง โดยมีความคิดที่ว่าเออ เล่นพนันไปมันก็ไม่ได้อะไรนี่หว่า ให้คนอื่นเขามาดูแลเรื่องเงินให้เรา เราใช้วันละร้อยเราใช้วันละสองร้อยมันก็อยู่ในวงเงินจำนวนนี้ เมื่อก่อนเราเคยมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน แต่สุดท้ายก็โอนเติมไปเล่นจนหมด แต่วันนี้เงินเราเหลือเราอยากกินอะไรเราก็ได้กิน กินแล้วก็อิ่ม นอนหลับมีความสุขนะครับ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับในการเลิกพนัน นั่นแหละครับผมเองก็สอนน้องนะครับให้เอาวิธีของผมไปปรับใช้ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ วิธีของผมเนี่ย คือวิธีที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ อย่าไปอวดเก่ง อย่าไปคิดว่าตัวเองอ่ะจะจัดการเรื่องเงินได้ห้ามนะครับ ยิ่งถ้าคุณอายุสามสิบถึงสี่สิบปีนี่ อย่าเลยเชื่อผม มันจะต้องมีสักวันหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณ อยากเติมเล่น แล้วถ้าคุณเติมเล่นแล้วได้กำไรนะครับคุณก็จะมองว่าเออคุณมีสตินะ ไม่พลาดเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ที่ไหนได้นะครับ ถึงคุณจะเล่นได้มันมาสิบวันได้เงิน หลายสิบล้านก็จริงแต่มันจะเอาคุณแค่ไม่กี่วันนะครับ โดยรวมผมจะเห็นแค่วันเดียวนะครับวันเดียวนี่คือหมด พินาศแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แล้วก็ต้องมาเป็นหนี้เป็นสินเขาใหม่นะครับ ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ทำให้คนที่เรารักเสียใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็ฟังผมไว้นะครับ ผมพยายามนำเรื่องราวดีๆนะครับมาเตือนสติทุกคนผมไม่อยากให้ทุกคนหมดเหมือนเขา มีเงินร้อยสองร้อยในบัญชีก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไปซื้อข้าวกินไปซื้ออะไรกินก็ได้นะครับให้ตัวเราอิ่มให้ตัวเรามีความสุขกับการใช้เงิน ดีกว่าเราเอาไปให้เขานะครับแล้วเราไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ลูกอมลูกเม็ดเดียวเราก็ไม่ได้นะครับ อันนี้คือความเป็นจริงนะครับที่เราหนีไม่พ้นอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสู้ต่อไปพยายามฟังคลิปบ่อยๆนะครับแล้ว นำข้อคิดไปปรับใช้นะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณก็จะเลิกพนันได้แล้วคุณก็จะผ่านมันไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ